อ่าสวัสดีครับพบกับผม Big Autobigcar นะครับ วันนี้เราจะพามาชม อ่ารถตู้หน้าสั้นแต่ง วี ไอ พี ก่อนที่จะส่งไปที่ประเทศอินเดียนะ ทั้งคันนะครับ มามาดูกันครับภายในเป็นยังไง คันนี้แต่ง วี ไอ พี เต็มลำเหมือนกันนะครับ แล้วก็คู่หน้านี้เป็น กัปตันซีทนะครับผม ปรับไฟฟ้า เดินหน้าถอยหลังได้ อันนี้เดินหน้า ถอยหลัง เอนนะครับ ปรับขึ้น อ่า แล้วก็มี ด้านน่องด้วย ปรับขึ้นมา ปรับลง อ่า ซ้ายขวา ปรับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี ชาร์จ ยู เอส บี Type C กับเอ่อ Type A มาทั้งคู่ สามารถชาร์จได้แยกกัน ทางนึงมีตัวหนึ่งทางนู้นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็มี แปะข้างอย่างนี้นะครับ มีทุกจุดนะครับ ข้างหลังมีทุกจุดเลย แล้วก็เป็นเข็มขัดแบบ ออโต้ ดึงมาได้ แล้วก็ดึงกลับอัตโนมัตินะครับ นี่คือเบาะกัปตันซีทแล้วก็สองแถว นั่งได้ประมาณแปดคนนะครับแต่พอแถวหลังนะ ข้างหน้าเขาจะเป็น เก้า สิบอ่ะสิบที่นั่ง นั่งกันสบายๆนะครับ อันนี้เป็นกัปตันซีทนะครับผม เป็นแปดที่นั่ง ถ้าใครสนใจแปดที่นั่ง ก็จะนั่งสบายมาก นั่งทั้งครอบครัว ผู้ใหญ่นั่งสอง แล้วก็เด็กๆนั่งแถวสองแถวสามไปนะครับ หลังคาข้างบนเป็นอ่า เป็นสกายลูปนะครับ นี่ ทำคล้ายๆสกายลูป ฝังดาวแล้วก็มีไฟกระพริบนิดๆหน่อยๆ เพื่อความสวยงามนะครับ เป็นแอร์ไมโครบัสนะครับ ตัวนี้ห้า speed อ่า มีช่องแอร์คู่นะครับ ทุกจุดนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนนะ มีเก้า เก้าช่อง ช่องละคู่ เออ ประมาณนี้ ข้างๆก็จะเป็น ไฟ ambient light นะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ มีโลโก้ของ เจ้าของรถ นะครับ สวยๆเลย แล้วก็ผ้าม่านแน่นอนขาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าที่ไหนเป็นผ้าม่าน ยู วี สองชั้น คันนี้แบบติดพู่ด้วยนะ มีพู่ด้วยสวยงามนะครับ พู่สองสี แล้วก็เป็นผ้าม่านสองสี เป็นกัน ยู วี นะครับ เป็น blackout ไม่สามารถที่จะแสงจะเข้ามาได้ เพื่อความ privacy นะครับ ส่วนตัวนะครับ ไม่ร้อนด้วย กันแดดได้อย่างดีเยี่ยมเลย คันนี้ตกแต่งสไตล์ ทูโทน เป็นสี ครีมอ่อนแล้วก็น้ำตาลเข้ม เข้มจัดๆเลย ไม่ใช่สีดำนะ น้ำตาลเข้มนะครับ ดูดีๆนะ เป็นน้ำตาลนะฮะ ดูใกล้ๆ อ่า ออกน้ำตาลไหมนะ สวยครับหรูหราเลย แล้วก็เย็บแบบ เอ่อสไตล์ รถเบนซ์นะ นี่ ลายเส้นรถเบนซ์ นั่งสบายครับตัวใหญ่มาก ใหญ่จริงๆมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ คันนี้ด้านหน้า เป็นวิทยุแบบ สิบนิ้ว Android นะครับ หน้าตาประมาณนี้แล้วก็ติดเครื่องเสียง Boswick นะ เป็นปรี Boswick ตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ดีจริงๆครับ ข้างบนเป็น จุดรวมสวิตช์ไฟทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีไฟ ambient อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้นะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับสั่งแบบแบบเปลี่ยนสีได้ก็ได้นะ เป็นเจ็ดสีวิ่งอ่าก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย เป็นสวิตช์ทั้งหมดควบคุมทั้งหมดอยู่นี่หมดเลยนะ แล้วก็มีสวิตช์แอร์ด้านหลังอยู่ตรงนี้ นะตรงนี้เก็บของได้นิดหน่อย นิดหน่อยจริงมีแค่นี้ซ้ายขวา ส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้ข้างบน พอวางไปแล้วลืมอะไรอย่างนี้ เบาะคู่หน้าเป็นสีโทนเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ลายเดียวกันลายเบนซ์เหมือนกัน แล้วก็หัวหมอนมิกกี้เมาส์ใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างนี้เลย นะ ลายเส้นของเบนซ์นะฮะ เบนซ์อะไรเบนซ์อ่าที่เป็น A class ใช่ปะ เป็นรถรถเหมือนรถตู้ครับ ตอนนี้ก็เป็นกล่องกลางของเราเท้าแขนซ้ายขวาเก็บของได้ เปิดมาเก็บของได้นะครับ อ่า ข้างหน้าก็เป็น ชาร์จ Wi-Fi นะตัวนี้ชาร์จ Wi-Fi วางโทรศัพท์ เวลาขับรถตู้เนี่ย จะดึงโทรศัพท์ขึ้นมาแต่ทีติดสายใช่ป่ะ อันนี้เราไม่ต้องเรา ถอดสายวางหยิบขึ้นสะดวกชาร์จสะดวก เดินทางแบบเออผมใช้เองแล้วมันมีปัญหาไง เวลาเสียบเอ้ยต้องถอดรับสายดู จี พี เอส ต้องวางชาร์จเนี่ยวางนี้เลยจบทีเดียว จี พี เอส ก็วิ่งต่อไปฮะชาร์จไปด้วยไม่ต้องมีสายและเกะกะนะครับ ตัวนี้จบ ประสบการณ์การใช้เอง อ่าตัวนี้เปิดกุญแจ แล้วชาร์จได้เลยนะไม่ต้องมากดสวิตช์นะครับก็คือเปิดกุญแจปุ๊บสตาร์ทวิ่งก็วางเลยครับไม่ต้องไปเปิดปิดให้มันยุ่งยาก ส่วนตัวใช้มาอย่างนี้ฮะ มันมีปัญหาแล้วเสียบแย่งกันซ้ายขวาก็วางเลยแล้วอีกคนก็ หา ตัวนี้มาชาร์จเอานะเสียบปุ๊บชาร์จได้เลยนะ อ่ะด้านบนนะครับ ก็มีอ่า เรียกผมเรียกที่นี่เรียกว่าแว่นตานะ เป็นโลโก้อีกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมาก็จะเป็นทีวีแบบพับไฟฟ้าได้ อ่ะลงมา Exclusive เป็นว่า มาเดี๋ยวไปดูกัน อ่าลงมาก็หน้าจอก็ยี่สิบสี่นิ้วนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะสามสิบสองก็ได้นะ สามสิบสองก็ใส่ได้ มีขั้นเริ่มต้นคือยี่สิบสี่นิ้วแล้วก็สามสิบสองนะครับ ก็พับไฟฟ้าก็จะดูเรียบๆอย่างนี้นะฮะ ดูไม่เกะกะแล้วก็หัวไม่ชนนะ หัวไม่ชนไม่ต้องกลัวครับเดินขึ้นง่าย หลังคาอย่างที่บอกนะครับเป็น sunroof moonroof แล้วแต่เรียก เป็นท้องฟ้าสีดำนะครับกลางคืนแล้วก็ ติดดาวไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน อันนี้จะขึ้นยากนิดนึงนะ เพราะว่าเน้น เน้นคนนั่งหน้าเป็นหลักนะ คนนั่งหลังน่าจะผอมแล้ว นะ ปรับขึ้นมาหน่อยนึงครับ แล้วก็เดินหรือไม่ก็เดินเข้ากลางก็ได้ นี่ตรงกลางเว้นว่างไว้อยู่ เดินง่ายครับถ้าตรงกลางนะ มาดู อ่ะฟองน้ำหล่น มาดูตรงนี้ฮะ อันนี้คือถอยหลังสุดแล้วนะเดี๋ยวลองเข้าเข้าไปนั่งให้ดู อ่ะ เราเข้าไปนั่งแล้ว ขายังเหลือนะ เห็นไหม ขาเหลือนะครับแล้วผมตัวใหญ่นะ นี่ยังไม่ได้เอนนะครับนี่คือ มาตรฐานเบาะล็อกแรกนั่งประมาณนี้ กับหัวหมอนจริงๆก็ถ้าญาติกันไม่มีปัญหาอะไร ก็นั่งดูหนังไปเพลินๆเลยไม่ต้องกลัวเลยว่ามัน จะเกะกะเพราะญาติเราเดี๋ยวเราลองเอนนิดนึงนะ ปรับเอนฮะ จริงๆนั่งประมาณนี้ สบาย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 เลยฮะแล้วก็ปรับแอร์นิดนึง ปรับแอร์นะ นะครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็แบ่งให้คนหน้าด้วยก็ได้แต่คนหน้ามีตรงนู้นอยู่แล้วเราก็เอาตัวนี้สองตัว แล้วก็มีกลางนู้นอีกตัวหนึ่ง แยกแยกกันอยู่แล้วสบายๆครับ อ๋อ เต็มหน้าเห็นป่ะ แอร์เต็มหัวเลยแต่แต่ร้อนนะข้างนอกร้อนเพิ่งเข้ามานั่งเย็นดี แล้วนี่ ผ้าม่านนะครับ สวยๆตรงนี้เลย น้องผู้นี่ ปิด ไพเวนซี่นะครับมองไม่เห็นข้างนอกนะ เป็น ยู วี นะครับ ถ้าเป็นผ้ายืดจะมองเห็นลางๆแต่ถ้าเป็น แบล็คเอาท์อย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะครับ มียางขอบกระจกมา ใส่อยู่แล้วครับเวลา หุ้มหุ้มข้างเนี่ยเราต้องใส่ให้อยู่แล้วเนาะนี่ หุ้มข้าง หุ้มข้างเราสามารถสั่งได้นะตัวนี้ เนื้อหนังตัวนี้นะครับ สีอ่อน ตัวนี้เป็นสีเข้มก็ได้นะ แล้วก็แผงเนี่ย ตัดเป็นสีอ่อนอีกทีก็ได้ แล้วแต่เลือกเลย แล้วแต่ดีไซน์ลูกค้า ลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ อย่างนี้ก็ดูหรูหราดีนะ นะ อันนี้คือแถวสองนะ เดี๋ยวเราไปดูแถวสามกัน มาแถวสามครับ ก็มีวางตู้ซับอยู่นี่นะ แถวสามจะมีเท้าแขนให้ด้วย นั่งสบายๆเฉียบๆ แล้วก็มีช่องแอร์อยู่นี่ หัวเลย แล้วตรงกลางก็อยู่นี่ นั่งสบายครับ มีสามช่องเลยข้างหลัง มานั่งกันนะ เรามาข้างหลังแล้ว อันนี้แบบยังไม่ได้ปรับ ก็จะทรงนี้ ประมาณนี้ เบาะหลังจะสูงที่สุดนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นทีวีข้างหน้าด้วยเห็นไหมอันนี้คือระดับสายตา เห็นทีวีแล้ว เดี๋ยวเราเอนให้ดูนิดนึงปรับเอนได้นะครับ ทุกจุดเป็นเข็มขัดออโต้นะ แล้วที่สำคัญคือข้างหลังนั่ง ปกติจะนั่งผมจะนั่งงี้นะ ถ้านั่งหลัง นี่เลย เห็นไหมนอน นอนเลย หลังนอนดูสบายๆครับ แจ๋วว่าต้องสบายนะ บอก วี พี มองหัวกี้กี้เมาส์แล้วเวลานอนเนี่ย ไม่ต้องกลัวหัวจะตกไปข้างล่าง มีน้องเขารับอยู่อะไรเงี้ยนั่งนอน สบายอะเรามีเท้าแขนด้วย ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลย ตรงกลางสบายสุดละ <laughs> นั่งกันไปครับ เอนเยอะนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนะครับ เห็นว่านี่หัวหมอนนะ นี่ลงมาจะถึงกระจกนะ ลงมาได้อีกนะ เหลืออีกประมาณสองนิ้ว เอนหมดแทบนอนอะนะ ข้างหลังก็จะเป็นลำโพงนิดนึง ตัวนี้มีไฟด้วย ฟังเสียงเพลงชัดเจนนะฮะ เพราะว่าลำโพงอยู่ตรงหัวเลย อันนี้คือบรรยากาศด้านหลังมองไปข้างหน้า แจ่มแมวมาก ใครอยากให้ถ่ายตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาบอกนะครับ แต่ว่าผ้าม่านเนี่ยสำคัญที่สุดนะ <coughs> ขอโทษทีครับ อันนี้ ยู เอส บี ที่บอกนะครับ หนึ่งจุดมีสองหัวนะ ไม่ใช่มีหัวเดียวนะ สองหัวนะครับ ใครมีสายยาวก็เอามาเผื่อตรงกลางด้วย นะ สบายๆชิวๆนั่งดูหนังฟังเพลง ที่ไปเปิดเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็มีหม้อแปลงตรงนี้สามารถ เอาไปชาร์จแบตอ่าอย่างอื่นได้อีก ถ้ามี <coughs> ถ้าไม่มี ยู เอส บี นะ เป็นหัวเสียบ อะไรประมาณนั้น เพราะเราใช้ทีวีนะ เราก็มีหม้อแปลงเพิ่มตัวหนึ่งอยู่แล้ว นะ สวยๆครับ บอกเลย แต่ง วี ไอ พี จบๆกันไปนะครับ รับลูกค้ารับ วิ่งในใช้ในครอบครัวได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ขั้นขั้นต่ำเริ่มต้นคือเก้าที่นั่งนะครับ ทุกที่นั่งจะมี จะมีเข็มขัดออโต้นะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะ โดนตำรวจจับนะครับ เพื่อความปลอดภัยมีทุกที่ดีกว่า อันนี้คือ คอนโซลนะครับ ไว้วางแก้ววางของได้ แล้วก็เพิ่มความสวยงามตรงนี้ ใส่ power โชว์ตรงนี้นะครับ สองตัว ถ้าถ้าถ้าใครไม่ใส่ power ตรงนี้ใส่แผงข้างนี้ก็ได้ แล้วก็เอาตรงนี้วางของโชว์ตุ๊กตาลาบูบูอะไรเงี้ย โชว์ได้นะครับ นะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ <coughs> ขอโทษทีครับ เป็นกัปตันซีทนะครับ คู่ซ้ายขวา สวยๆอย่างนี้เลย กับลายนี้ วันนี้ขอตัว วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับคันนี้นะครับก่อนที่จะส่งไปอินเดีย ในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าอยากให้ถ่ายตรงไหน หรืออยากให้จะดูอะไร คอมเมนต์กันเข้ามา เดี๋ยวผมจะ ทำ ทำให้จะถ่ายให้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้